คำถามต่อมาถามว่า ขอสอบถามเพิ่มเติมครับ นักวิเคราะห์บางคนเขามีมุมมองว่าที่มีการเกิด inverted yield curve
อืม
อ่าเรามีทำคลิปเต็มๆไปนะครับ เป็นสัญญาณวิกฤตเศรษฐกิจที่แม่นที่สุดนะครับ ซึ่งมันเกิดขึ้นแล้ว inverted yield curve ในครั้งนี้แตกต่างจาก นั่นก็เป็นสัญญาณวิกฤตเศรษฐกิจ ในครั้งนี้แตกต่างจากครั้งอื่น และอาจไม่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจก็เป็นไปได้ เนื่องจากการอัดฉีด คิว อี เข้าไปที่พันธบัตร สิบ ปี โดยตรงทำให้ผลตอบแทนของพันธบัตร สิบ ปี มีค่าที่ต่ำผิดปกติ และความเป็นจริงที่ควรจะเป็น ต่ำผิดปกติจากความเป็นจริงที่ควรจะเป็นครับ มุมมองนี้อาจารย์มีความเห็นว่าอย่างไรบ้างครับ
ก็อย่างนี้เบิร์ตพี่ก็บอกว่า จริงๆเนี่ยมันก็ก็ก็เห็นด้วย ก็เห็นด้วยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ พี่คิดว่ามันก็เราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าความเสี่ยงคือความเสี่ยง จะบอกว่าอย่างที่เคยเล่าไปครั้งที่แล้วด้วยนะครับว่าความเสี่ยงที่ตลาดกังวลกันน่ะตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าละตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าละตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าละที่พี่เคยเล่าให้ฟังจำได้ปะที่พี่ไปประชุมไอ้
อืม
เอ เอฟ เอฟ อ่ะที่ฮ่องกงอ่ะนะครับ
ครับ
ว่านักนักการเงินทั่วโลกนะฝรั่งต่างชาติทั้งนั้นเลยนะบิ๊กบิ๊กของโลกทั้งนั้นเลยนะครับเขากังวลวิกฤตกันมากๆว่ามีโอกาสที่จะเกิดวิกฤตขึ้น อันนี้คือประชุมตอนต้นปีหนึ่งเก้านะต้นปีหนึ่งเก้านะว่ามีโอกาสที่จะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นเนี่ยภายใน สิบสองถึงสิบแปด เดือน
อืม
มีความกังวลมีความกังวลนะครับคำถามคือตอนนั้นเนี่ยโลกกังวลอะไรกันอ่ากังวลเรื่องหนี้สินอ่า public debt อ่า private debt อะไรอย่างนี้นะครับตอนนั้นตอนนั้นจะกังวลเรื่อง
อืม
public debt เป็นหลักเบิร์ดพี่ถามนะพี่ถามว่าผ่านโควิดมาสองปีเนี่ยปัญหานั้นน่ะหายไปหรือยังคำถามแรก
อืม มากขึ้นเสียมากกว่า <chuckles>
มากขึ้นด้วยซ้ำถูกต้องนะ
มากขึ้นเยอะด้วยมั้งเนี่ย
มากขึ้นเยอะใช่มากขึ้นเยอะมากนะครับเพราะทุกประเทศเนี่ยก็กู้กันมาแบบอัดฉีดช่วยเหลือคนในประเทศนั่นแหละนะครับ
ครับ
กันทั้งนั้นนะครับนั้นจะเป็นคือความกังวลนี้ไม่ได้หายไปไหนนะ
อืม อืม
inverted yield curve ที่เกิดขึ้นปีหนึ่งเก้าปีหนึ่งเก้าคำถามปีสองพันยี่สิบเนี่ยมันเกิดวิกฤตหรอคำตอบคือมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับปีหนึ่งเก้าที่เกิด inverted yield curve เลยนะ
อืม
ไม่ได้เกี่ยวกันอย่างใดนะถูกต้องไหมฮะนะนั้นจะบอกว่าส่วนตัวพี่อ่ะพี่อาจจะมองที่ที่ต้นตอของการเกิด
อืม
inverted yield curve ปีหนึ่งเก้ามากกว่าว่ามันเกิดขึ้นจากความกังวลของหนี้สินในระบบทั่วโลกนะฮะซึ่งสองปีที่ผ่านมาเนี่ยจริงอยู่ว่าการที่ เฟดเนี่ยอัด คิว อี เข้ามาเนี่ยปัญหาตรงนี้พี่ว่ามันเป็นการชะลอหรือเลื่อนปัญหาให้มันออกไปเฉยๆอ่ะ อ่าซึ่ง <coughs> คือปัญหายังอยู่ใต้พรมอ่ะแถมแบบนูนขึ้นมาด้วยตอนนี้ ตอนนี้คือแบบว่าพรมปูดขึ้นมาแล้วอะแต่ว่าคำถามคือมันจะแตกหรือว่ามันจะระเบิดขึ้นมาเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับแล้วตอนนี้จริงๆก็เริ่มมีสัญญาณนะครับที่ <coughs> บางประเทศนะครับ ก็เริ่มแล้วที่จะผิดนัดชำระบ้างแล้วนะผิดนัดชำระบ้างแล้วนะครับ
อืม
default บ้างแล้วนะครับ
อืม
อย่างเงี้ย <coughs> เป็นต้นคืออย่างที่บอกว่าพี่ว่าประเด็นนะพี่ว่าบางทีเรา mislead นะว่าบางทีเราไปดูที่ indicator อย่างเดียวนะแต่จริงๆอย่างที่บอกว่า <coughs> สุดท้ายต้องไปดูว่าต้นตอของสาเหตุที่มันเกิด inverted yield curve ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้ามาแล้วเนี่ยมันคืออะไรนะอย่างที่บอกว่ามันคือเรื่องหนี้สินนะซึ่งพี่ว่าความเสี่ยงเนี้ยมันหมดไปแล้วหรอคำตอบคือยังเพิ่มขึ้นด้วยแล้วคำถามคือแล้วมันจะมันจะแตกเมื่อไหร่นะครับมันไม่มีใครตอบได้ใช่ไหมไม่มีใครตอบได้แต่ถามต่อนะแต่พี่ก็พูดแล้วอีกเหมือนกันว่าพี่ว่าความเสี่ยงที่จะเอ้ยความเป็นไปได้ที่จะไม่เกิดวิกฤตเนี่ยเป็นไปได้ไหมพี่ว่าเป็นไปได้นะ
อืม
เพราะอย่างนี้เบิร์ตประเด็นคือเราไม่รู้ครับคือด้วยความที่ไอ้ไอ้ไอ้ความเสี่ยงในการเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยเบิร์ตส่วนมากเนี่ยประเทศเล็กๆอย่างเราเนี่ยเราไม่ค่อยได้ action มัน
อืม
เราทำอะไรมันไม่ค่อยได้เราเป็นประเทศเล็กนะครับ
ครับ
ส่วนมากคนที่ action คือเป็นประเทศใหญ่นะครับซึ่งบางทีเราไม่รู้เบิร์ตว่าเขาจะแก้ปัญหายังไง
อืม
เราไม่รู้ถ้าเขาเห็นปัญหาเนี่ยเขาอาจจะมีความคิดมีไอเดียที่จะแก้ปัญหานั้นล่วงหน้าก็ได้เช่นเรื่องหนี้นี่แหละนะครับซึ่งก็มีออกมาหลาย concept หลายไอเดียมากเลย <coughs> เราไม่รู้เลยว่าสุดท้ายเขาจะตัดสินใจยังไงจริงวะ <coughs> เราไม่ทราบ
อืม
นะครับเราไม่ทราบดังนั้นเนี่ยมันเป็นความทั้งความเสี่ยงและโอกาสแหละเบิร์ตว่ามันมีทั้งความเป็นไปได้ที่จะเกิดวิกฤตหรือจะไม่เกิดวิกฤตก็ได้
อืม
มีความเป็นไปได้ทั้งสองทางนะครับคือถ้าเศรษฐกิจถ้าเงินเฟ้อเนี่ยจะจริงๆแล้วเนี่ยเงินเฟ้อเนี่ยน่ากลัวมากเพราะเงินเฟ้อหนักๆเนี่ยมักจะทำให้เศรษฐกิจมันโตไม่ได้เพราะสินค้ามันขึ้นมากเกินไปนึกออกปะเบิร์ตคนก็ไม่สามารถ
อืม
afford ซื้อของได้แบบไปนานๆอ่ะยิ่งขึ้นยิ่งซื้อไม่ไหวนึกออกไหม <coughs> คนก็ยิ่งเก็บเก็บเงินเพราะโอ้โหฉันซื้อไม่ไหวอ่ะฉัน afford ไม่ได้นะครับปัญหาคืออะไรคือถ้าเงินเฟ้อ <coughs> แล้วเศรษฐกิจขึ้นเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหาประเทศเนี่ยหมายว่าคนในประเทศอ่ะเราเออเขาเรียกไงหาเงินได้มากขึ้นขายของมีกำไรเพิ่มมากขึ้นนึกออกไหมขายของมีกำไรมากขึ้นจ้างพนักงานเอ่อสูงขึ้นนะทุกคนในประเทศก็จะ
อืม อืม
happy เพราะก็จะมีเงินเพิ่มขึ้นพอมีเงินเพิ่มขึ้นก็จะเสียภาษีเยอะขึ้นพอเสียภาษีเยอะขึ้นประเทศก็จะมีเงินไปใช้หนี้มากขึ้นก็ไม่มีปัญหานะแต่ถ้าเงินเฟ้อมากเกินไปแล้วบริษัทก็เฮ้ยยอดขายมันไม่ขึ้นน่ะ
อืม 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 อืม
ยอดขายมันไม่ขึ้น <coughs> ขึ้นเงินเดือนพนักงานได้ไหมก็ไม่ได้
อืม
พอขึ้นไม่ได้แต่พนักงานบอกเฮ้ยไม่ขึ้นไม่ได้เงินเฟ้อมันขึ้นฉันขึ้นซื้อของไม่ได้พอขึ้นก็ต้องอ่านกันได้ฉันขึ้นให้บางคนฉันเอาออกบางกลุ่มแล้วกันเนี่ยก็จะเริ่มเป็นปัญหาพอเศรษฐกิจเริ่มไม่โตเนี่ยเริ่มไม่เริ่มเริ่มเริ่มไปต่อไม่ได้เนี่ยก็จะเกิด
อืม
recession ละ Recession คือเศรษฐกิจหดตัวแล้ว
อืม
เพราะว่าเงินเฟ้อมากเกินไป คน afford ไม่ได้ พอบริษัทเนี่ย เอ่อ ยอดขายลดลง อ่ะ เพราะคนไม่มีกำลังการซื้อนะ ก็ ก็ขายของไม่ได้นะครับ
อืม
ก็ต้อง lay off คน สุดท้ายบริษัทก็จ่ายภาษีน้อยลง ใช่ไหม พอจ่ายภาษีน้อยลงปุ๊บ
อืม
ประเทศก็จะมีปัญหาต่อแล้ว อ่ะ แล้วฉันกู้เงินมา ฉันอัดฉีดเข้าไป อ่ะ แล้วฉันไม่มีเงินไปใช้หนี้เขาทำไงล่ะ เพราะภาษีได้ลดลงไง ใช่ไหม เนี่ย
ก็เป็นอย่างเป็นอย่างศรีลังกานี่แหละครับ
มันเป็น
ที่เขาบอก
เออ
ไม่ใช้แล้วนะ
<chuckles>
<laughs>
เออ อะไรอย่างเงี้ย แต่ประเด็นคือ
อืม ประกาศผิดนัดชำระ เห็น เห็นข่าวว่าเป็นอย่างงั้นใช่ไหม?
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
อืม
<coughs> แล้วก็ แล้วก็ประเทศทั่วโลกมันไม่ได้มี ไม่ ไม่ใช่ว่าทุกประเทศสามารถปั๊มเงินเองได้อะเบิร์ต
อืม
พอมันไม่มีเงินแล้วทำไงอะ
อืมคือถ้าปั๊ม
ขาดสภาพคล่องอะมันก็เหมือนบริษัทอะ
ถ้าปั๊มมันก็จะยิ่งด้อยค่าอีก เงินก็จะยิ่งเฟ้อหนักเลยใช่ไหม?
<clears throat> ใช่ ใช่ ใช่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นเนี่ย <clears throat> มันก็ มันก็เป็นปัญหาที่มันก็ดูพอกพูนขึ้นอ่ะ พี่ว่าปัญหาไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่อย่างที่บอกว่า
อืม
แต่เราไม่รู้ว่าเฟดจะแก้ปัญหานี้ยังไง อาจจะบอกเฮ้ย เอามา งั้นนะสมหัวหนี้ทั้งระบบทั่วโลกยกเลิกไปด้วยกัน อะไรเงี้ย อ่ะ ถ้าอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับ reset กระดานใหม่ แต่เราก็ไม่รู้อีกว่าผลปัญหาที่ตามมาคืออะไร อ้าว อย่างเงี้ยแสดงว่าเงินก็จะเฟ้อมากเลย ใช่ปะ
อืม
เงินก็จะด้อยค่า เพราะว่า อ้าวโห อย่างงี้มึงกู้ปุ๊บ แล้วมึงก็ยกเล่นยกเลิกหนี้กันเฉยๆเลยอย่างนี้เหรอ อ่ะ ใช่ปะ มันก็มีปัญหาตามมาเสมอ
อืม
ดังนั้นเราไม่รู้ครับเบิร์ตว่าสุดท้ายเขาจะแก้ปัญหายังไง ไม่รู้
อืม แต่ที่รู้ก็คือปัญหามันอยู่และใหญ่ขึ้น
หรือแบบ ใช่ ถูกต้อง
โควิด
สุดท้ายอย่างที่บอกว่าเราก็ไม่ไม่ได้คาดการณ์อนาคต
แต่ อา
วี ไอ อ่ะ ใช่ปะ วี ไอ เราก็ไม่ได้คาดการณ์อนาคต
อืม
<coughs> แต่ว่าการเก็บเงินสดไว้เนี่ย บางส่วนเนี่ย พี่ว่ามันก็ <coughs> ก็ยังไงอ่ะ มันก็ มันก็เป็นสิ่งที่เราก็ ก็เตรียมตัวไว้อะ เตรียมพร้อมไว้อะ ใช่ไหมครับ
อืม
ก็เอาว่า บัฟเฟตต์ก็ยังเตรียมเงินไว้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ
อืม
อืม แล้วเคยบอกไปแล้วว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แก้ไขพอร์ตได้
ครับ
ครับ
แต่ผมขอทวนคำถามอันนี้นิดหนึ่ง เขาบอกว่า อะไรนะ เอ่อ นักวิเคราะห์บางคนเนี่ยบอกว่า ไอ้ inverted yield curve ครั้งเนี้ย อาจจะไม่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ เนื่องจากการอัด คิว อี เข้าไปในพันธบัตร สิบ ปีโดยตรง
ครับ
ทำให้ค่าที่ต่ำผิดปกติจากความเป็นจริง คือหมายถึงว่าถ้าอัดพันธบัตร สิบ ปีเข้าไปเนี่ย ไอ้ อะไรนะ two ten spread เนี่ย มันจะลดลงใช่ไหม?
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
มันจะติดลบได้
เอาทีละตัว เขาอัดเงินเข้าไปที่พันธบัตรระยะยาว พออัดเงินเข้าไปมี demand เยอะขึ้น พอ demand เยอะขึ้นเนี่ย <coughs> ราคาหน้าตั๋วก็ขึ้น ถูกต้องไหม demand เยอะ
อืม
อ่ะ ราคาหน้าตั๋วขึ้น พอราคาหน้าตั๋วขึ้น yield ก็เลยลง ถูกต้องไหม
อา
อ่ะ พอ yield สิบ ปีลงทีนี้
อ๋อ
ไอ้ two ten spread เนี่ย ไอ้ตัวตั้งอ่ะคือ yield สิบ ปี พอ yield สิบ ปีมันลง ไอ้สองปีอ่ะมันลงไม่เท่า ใช่ไหม มันก็เลยทำให้พอลบปุ๊บมันเกิดการติดลบ
อืม
อืม ครับ ประมาณนี้
อืม ๆ แต่พี่มองว่า แม้ว่าไอ้ตัวเลขนี้มัน ที่มันลงมาเร็วเพราะไปเร่งฉีด แต่จริง ๆ ความกังวล
ใช
ที่เขาคุยกันในปี
่
สองพันสิบเก้า ก็ยังอยู่ คือหนี้เสีย เอ๊ย อะไรนะหนี้มันเยอะ
ใช่ ใช่ ถูกต้อง Public Debt เยอะ แล้วรอบนี้ สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ย Public Debt ไม่ได้เพิ่มฝ่ายเดียว Private Debt ก็เพิ่ม เพิ่มเยอะด้วย คือประชาชนน่ะกู้กันเองด้วย Public Debt คือ จี ทู จี อ่ะ รัฐบาลกู้
อ๋อ
อ่า แต่ Private Debt เนี่ย คือภาคเอกชนเนี่ยก็กู้เยอะด้วย ทุกประเทศเลย
อืม ครับ
โดยเฉพาะไทย ไทยเนี่ยกู้โหดมาก เหมือนประชาชนนะ
อืม
อืม กู้เพิ่มแบบมโหฬารน่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้วอะตอนเนี้ย
เออ เนี่ยผมมีเพื่อน เมาท์มันสักนิดหนึ่งนะ
เออ เออ
ก็แบบชวนมันลงทุน ใช่เปล่า มันก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากหรอก อ่า มันก็ซื้อ ๆ ไป ซื้อ ๆ ถือ ๆ ไปสักพัก มันก็มาเล่าให้ฟังว่า เฮ้ย เนี่ยจริง ๆ มันติดหนี้บัตรเครดิตอยู่ แล้วผมก็ถามว่าดอกเท่าไร น่ะ ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยบอกว่า "อ้าว งั้นมึงก็ขายหุ้นไอ้เนี่ย
ตอบคำถาม
ไม่ต้องรอหรอก มึงก็ขายไอ้ที่เท่าทุนหรือบวกนิดหนึ่งอะ ไปโปะหนี้เลยบัตรเครดิต"
เออ
เงี้ย
เออ
มัน มันก็ไม่ทำ มันจะได้แบบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั้นจะได้หายไปเลย ใช่ไหม ที่เสียจ่ายไป
ใช่
แล้วมันก็ไม่ทำสักทีจนถึงผ่านไปหลายเดือนมันก็ถึงทำ พอทำเสร็จปุ๊บ สักพัก <chuckles> มันก็บอกว่า "เออ เนี่ยกูขายแล้วนะ เดี๋ยวไว้คราวหน้า คราวหน้าเดี๋ยวลงทุนใหม่ เออ ๆ ที่ผ่านมาชอบ ๆ ขอบใจมาก" อะไรอย่างเงี้ย ก็ไปโปะหนี้แล้ว สักพักหนึ่ง <chuckles> ออกรถป้ายแดง คันเป็นล้านเลย <laughs> มึงยังไงของมึงวะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออ แต่ก็ยินดีกับมันนะ รถสวยดี <chuckles>
<laughs> โอเค
อืม แล้วก็มาบ่นน้ำมันแพง <laughs> เวรกรรมจริง ๆ อา อาจจะ อาจจะต้อง ช เอ๊ย แต่คันเก่าก็มีนะ อา ๆ ช่างมันเถอะ อา อา คำถามต่อมา